ครับสวัสดีนะครับพบไปแล้วเนาะวันนี้วันอาทิตย์นะ วันนี้มาลง3ตำบลให้ดูกันเลยนะครับ สู้สัญจรนะสู้สัญจรวันนี้นะครับ มาชมสูตรนี้กันหน่อยนะเด่นบนนะแต่เน้นที่10หน่วยนะครับฟังให้ดีนะ เด่นบนนะครับแต่เน้นที่10หน่วยนะ สองสูตรนะครับ หรือไม่ก็มาฝั่งละตัวถ้าไม่ชนนะครับจะมาฝั่งละตัวนะ อ้าวสูตร งวดที่1เลยนะนับไปเลยนะ หวยออก4 7 8นะครับ6 8 0สูตรนี้นะ สูตรนี้8 3 4นะครับชนที่8นะครับชนที่8นะ ถูกนะครับ งวดที่2นะครับหวยออก8 1 2นะครับ2 4 6 2 7 8ชนที่2นะครับหลักหน่วยนะครับ F หลักหน่วยนะนี่ก็ชนหลักหน่วยนะครับ8นะ2 0 2 6 6 0 2 10หน่วย02นะนี่ครับชนที่0นะครับ นะสูตรนี้มา2ด้วยนะถูกนะครับหลัก10นะ3งวดปัดไปงวดที่4นะครับ หวยออก4 6นะครับ นี่ครับ4ชน4นะครับถูกหลัก10นะครับนี่ แล้วก็มางวดที่5นะ ออก51นะครับหวยออก51นะครับ ชนที่1นะครับ913กับ167นะครับชนที่1นะถูกหลักหน่วยนะครับ90นะครับ90นะครับชนที่9นะครับผมนี่ถูกหลัก10นะ ถูกนะครับ97นะครับ ชนที่9นะครับนี่ฝั่งนี้แถม7มาด้วยไม่เป็นไรนะถูกนะครับ แล้วก็งวดนี้นะครับงวดที่8นะครับ57 57นี่ครับชนที่7นะครับ7 5ฝั่งนี้แถมมาด้วยนะครับ7นะครับนี่ ถูกหน่วยนะ ฝั่งนี้ถูก10ด้วยนะครับนี่10ฝั่งนี้ก็ถูกเหมือนกันนะ10หน่วยนะ วันนี้ออก5 4 4นะครับ4 4นะครับ4มาทั้ง2ตัวครับ10หน่วยนะมันออกเบิ้ลนะครับผม ถูกนะครับ งวดที่10นะครับ7 9นะครับฝั่งนี้มา10 7ฝั่งนี้มาหน่วยนะครับถูก2ตัวตรงๆนะ7 9นะครับ10หน่วยถูกนะครับ วันนี้6 3ออก6 3นะครับสูตรนี้มา6นะครับ10นะครับสูตรนี้มา3นะครับถูก6 3ตรงๆนะนี่ครับ สูตรนี้9 5นะครับ9 5นะครับ สูตรนี้ได้9สูตรนี้ได้5 <coughs> แต่สูตรนี้มา5ตัวหนึ่งก็แถมไปเนาะนี่10หน่วยถูก95ตรงๆเหมือนกันนะครับนี่ครับ แล้วงวดนี้03นะ ชน0นะครับถูก10นะถูก10นะครับ10เม็ดเดียวนะครับ แล้วก็งวดนี้นะครับข้อที่14นะครับ26นะหวยออก26นะครับชน2แล้วส่วนนี้มี6ด้วย10หน่วยนะครับชน2นะครับถูกนะครับวิ่งตัวเดียวก็ได้นะครับเน้นที่10หน่วยนะครับเน้นที่10หน่วยนะครับแล้วก็งวดนี้ออก481 481 481นะครับ81นะครับสูตรนี้ได้8สูตรนี้ได้1ตรงๆนะครับ81นะครับ แล้วก็ งวดสูตรนี้นะครับงวดนี้นะ หวยออก98นะครับ98นะสูตรนี้ได้9นะครับสูตรนี้ได้9สูตร2ก็ได้9นะครับชนที่9นะมา9นะครับ98นะ งวดที่17นะครับ หวยออก116นะครับ116ครับ สูตรนี้ได้6สูตรนี้ได้1สูตรนี้ก็มี6นะอันนี้ถูก10หน่วยนะครับ61ออก16ถูกนะครับถูกนะ แล้วงวดนี้ออก690 90นะครับได้0สูตรนี้0สูตรนี้9กับ0มา10หน่วยนะเหมือนกันใน10หน่วยนะถูก นี่ถูก16อันนี้ถูก90นะครับถูกนะครับออกตัวกลับนะ9009นะ แล้วก็นี้ ออก93นะครับส่วนนี้ได้3ส่วนนี้ได้9นะ ถูกหน่วยถูก10นะครับออกตัวกลับนะครับถูกนะครับถูก นะไม่ชนจับคู่นะครับไม่ชนจับคู่ได้เลย นะครับ แล้ววันนี้504นะครับ สูตรนี้ถูกได้4สูตรนี้ได้0กับ4นะครับ4004ถูกนะครับนี่ครับ10หน่วยจะถูกอย่างนี้นะครับถ้ามานะครับ แล้วก็นี้503นะครับ50303นะครับชนที่3นะครับมาที่3ออก03นะชนเม็ดเดียวนะ แล้วก็นี้ออก36นะครับ36นะครับ36ตรงๆนะสูตร1ได้3สูตร2ได้6นะครับ10หน่วยถูกตรงๆนะครับ แล้วก็งวดก่อนนู้น041นะครับ ชน4นะครับ4เม็ดเดียวนะวิ่งได้เลยนะครับเล่น40หน่วยด้วยนะ10นะได้ถูกอยู่ครับ แล้วก็ใน867 86728นะครับ86728งวดที่ผ่านมานะ สูตร1ได้7สูตร1ได้6นะครับนี่ครับออก6776นะครับ67นะ แล้วงวดที่24แล้วงาน1ปีไอ้2ปีแล้วนะ2ปีแล้วถูกไม่ธรรมดานะครับงวดที่15ลุ้นกันเลยนะครับ ชน5ชน7นะครับ7เม็ดเดียวนะชน7ชน7เม็ดเดียวครับนี่7เม็ดเดียว 100% นะชน7เม็ดเดียวถ้าไม่ชนก็ ถ้า7ถ้าโชนไม่มาก็ จับ52 58นะครับ72 78 92 97 98นะครับดูให้ดีนะครับตามนี้เลย นะครับ5 เดี๋ยวแป๊บนะ52 57 58นะครับ ถ้าตัวชนไม่มานะถ้า7ไม่มานะ72 77 78นะครับ92 97 98นะครับ แค่นี้นะครับ จดกันด้วยนะจดกันไว้ด้วยนะครับ ตามนี้เลยถ้า7ไม่มานะแต่ส่วนมากมันจะมาไง นะดูตามสถิติแล้วไม่เคยพลาดนะ นี่ไม่เคยพลาดเลย ขอให้โชคดีกันแต่งวดนี้มันออกสัญจรไงไม่รู้จะเอาออกเลข ผู้ว่าเลขรหัสไปรษณีย์เลขเบอร์โทรศัพท์อะไรเงี้ยนะชอบเป็นอย่างนั้นอยู่ไง นะครับหวยพวกนี้มันไว้ใจไม่ได้นะแต่เราก็เล่นตามสูตรของเราไปนะนี่ตามนี้เลยครับ แล้วก็มาดูกันนะมาดูดับร้อยก่อนดับร้อยจะจัด3ตัวบนให้ ดับร้อยนะครับ ดับร้อยนี่ครับ กี่งวดแล้วเนี่ย20โอ้นี่ก็ปีกว่าแล้วนะ นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9สูตร10สูตรเลยนั่น10สูตรไปเลย 9 2 1 4 0 0 3 5 0นะครับร้อยมา7ถูกนะครับถูกนะ ก็ดูนี่ต่อเลยครับ4มีไหม400มีไหมไม่มีนะครับนี่ถูกนะครับ แล้วก็8นะครับ8มีไหมมี8ไหมไม่มีดับอยู่นะครับ 2มีไหม ไม่มีนะครับ2ไม่มีนี่ไงครับนะถูกนะครับ2ไม่มี4 4มีร้อยไหมอ่ะ4มีร้อยไหมไม่มีนะไม่มี4นะครับนี่ไม่มีนะดับอยู่นะครับ ออก4 4 6นะ9หลักร้อยคือ9นะครับ9 5 1นะมี9ไหม ไม่มีนะครับไม่มีคือดับอยู่นะครับ นี่ครับดับอยู่เลย ตรงนี้9อีก9 9 0เนาะดูครับ ไม่มี9นะนี่ครับดับอยู่นะ ดับอยู่ครับ0 9 7หลักร้อยคือ0นะครับดู0ไม่มี0นะ0ไม่มีนะครับดับผ่านนะครับ ตัวนี้7 5 7หลักร้อยคือ7นะครับดูมี7ไหม7 7 7 7 7 7ไม่มีนะครับ นี่ถูกนะครับ ตัวนี้5 4 4นะครับ4มีไหม4มีไหมไม่มี4นะครับไม่มี4ให้เห็นนะนี่ นะครับ โอ้ย5 4 4เดี๋ยวพูดผิดนะ5 4 4นะครับดูที่มี5ไหม5นะครับ5นะ5 5 5 5 5ไม่มีนะครับ5ไม่มีนะครับ ไม่ออก5 5 4นะครับ งวดนี้นะครับ979หลัก9เลข9คือหลักร้อยนะมี9ไหมไม่มีเนาะนี่ครับ นี่ไม่มีนะครับ นะครับ วันนี้0นะครับ0หลักร้อยนะครับมี0ไหม ที่ลงในสูตรนี่คือดับทั้งหมดนะครับเนี่ยดับทั้งนั้นเลยครับไม่มีนะครับไม่มี0นะครับ0คือร้อยดับอยู่นะ วันนี้395หลัก3คือร้อยนะครับดูที่มี3ไหม3 3 3 3ไม่มีนะครับนี่ไม่มี3นะ ดับอยู่นะครับ คนนี้6นะครับ603นะ6หลักร้อยนะครับมี6ไหม ไม่มีนะครับไม่มีนะครับผ่านนะครับ แล้วคนนี้6อีก626นะครับ ดับ5 9 2 7 1 7 1 0 4 0ไม่มีนะครับไม่มี6นะครับ วันนี้4 8 1 4หลักร้อยนะครับ6 2 5 7 7 3 1 6 8 7นั่น ไม่มี4นะครับ แล้วก็นี้นะครับ5 9 8หลักร้อยคือ5ครับมี5ไหม2 7 0 9 3 9 6 7 9 6ไม่มีนะครับ ไม่มี5นะครับถูกนะครับคนนี้1นะครับ116นะครับ1หลักร้อยนะ2 4 7 7 9 5 6 4 3 7ไม่มี1นะครับ ดับอยู่เช่นกันนะครับ ก็6 9 0หลักร้อยคือ6นะ0 2ดับ0 2 5 1 3 9 4 9 7 7ตัวนะครับ ไม่มีหลักร้อย6นะครับถูกนะครับ งวดที่20นะครับ593นะครับดับร้อย5ดับร้อย0 6 9 6 0 6 2 0 9 0นะครับ ร้อยมา5นะครับถูกนะครับ วันนี้ออก50นะครับ ดับ9 9 2 4 3 9 3 9 2 3นะครับ105นะครับถูกนะครับ5อีกนะครับหลักร้อยนะครับดูที่มี5ไหม มีไหมมีไหมมีไหมที่เห็นนี่ดับทั้งนั้นนะครับไม่มีนะครับ นี่ครับ5สุดถูกนะครับงวดที่23นะครับ336นะครับดับ3นะครับร้อยนะครับร้อยเด่น103เด่นร้อยที่3นะครับแต่ดับ4 9 2 8 0 6 7 4 2 2นะครับดับอยู่นะครับไม่มี3นะครับ งวดก่อนโน้นนะครับ041หลักร้อยคือ0นะครับ ให้ดับ9 2 5 2 5 1 7 6 5นะครับ1นะครับไม่มี0นะครับผ่านนะครับ แล้วงวดที่ผ่านมานะครับ8หลักร้อยนะให้ดับ9 7 0 4 6 2 4 3 9 2นะครับ นี่ครับ8หลักร้อยนะครับดับอยู่นะครับไม่มีนะไม่มี8ให้เห็นนะครับ แล้วคนนี้นะครับดับคนนี้นะครับ6 3 6 2 5 1 7 9 8 8นะครับ นี่นะครับ เหลือ100นะครับเหลือ100นะ4กับ0นะ เหลือ100 4กับ0นะครับคนนี้นะเหลือ100 4กับ0นะครับ ดูตามเปอร์เซ็นต์นะครับดูตามเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับนี่ดับอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะคนนี้นะไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าหวยออกสัญจรนะฟังกันด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ เห็นไหมเหลือ104กับ0นะ มาดูชม3ตัวบนกันนะครับนี่เลยนี่ หลักร้อย04ครับหลัก10ลงไปแล้วเมื่อวานนะ2ตัวบนนะนี่หลักหน่วยนะครับ3ดับยังไงให้ดีกลุ่มไปดูแล้วนะให้กลุ่มดูแล้วนะครับ แล้วก็นี่แหละครับ3สูตรนะครับ100 0 104นะครับนี่ครับนี่ ถ้าเมื่อกี้เด่น7ชน7นะ2ชุด2ชุดนะครับ2ชุด นะจำไว้ดีนะครับ2ชุด นะครับ แต่ผมนี่นะครับผมชอบตัวนี้เม็ดเดียวนี่ครับ1หนักๆหน่อยครับนะ นี่แต่ว่า98ชุดนี้มันติดไม่ชนนะเบาๆหน่อยนะครับ เบาๆนิดนึง จับ2ฝั่งแล้วนะผมจับชน2ฝั่งด้วยแล้วด้วยนะนี่สูตรนี้มันไม่ชนนะชนสูตรเดียวนะ เบาๆนิดนึงอันนี้เบาๆหน่อยตัวรองไปนะ นี่ครับ091 094 097เน้นไม่097เน้น เพราะว่า10หน่วยเรามันชน7นะเมื่อกี้ที่ให้ดูนะ ชน7เม็ดเดียวนะแล้วคนนี้ก็วิ่ง7ด้วยนะวิ่ง7เม็ดเดียวด้วยตามสูตรเรานะ วิ่ง7นะครับ วิ่ง7ลอง4นะครับวิ่ง7ลอง4นะ ตอนนี้นะครับ วิ่ง7ลอง4นะครับ7กับ4นะครับดูหวยก็ดูอย่างนี้นะครับ4เยอะอยู่นะ นี่ครับ นี่4เยอะนะครับ หรือจะเอา4ดีเน้น4เน้น4หรือเปล่าลอง7ก็ได้นะครับแล้วแต่นะ ถ้าเบิ้ลก็มานี่ครับอันนี้ไม่ชนนะอันนี้ไม่ชน2ฝั่งอันนี้ชน2ฝั่งนะมี94นะถ้าเบิ้ลหามก็ตัวนี้ตัวเดียวนะ ตัวนี้จะลองไป แต่เน้นอยู่นี่ครับนะ097 497แล้วก็498นะนี่แต่ผมชอบนี่498นะครับ ก็ชอบ3ชุดนี้แหละนะนี่ตามนี้เลย นะครับ ขอให้สูตรแล้วก็วันนี้ทำน้อยเพราะอะไรอ่ะครับทำน้อยนิดนึง เพราะว่า มันออกสัญจรนะอันตรายนะไม่ต้องลงทุนกันเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่ามาถ้ามาตรงๆเราก็ฟุกไปโชคดีกันไปเนาะ นะครับ นี่สองฝั่งจับชนนะจับชนหมดเลยนะครับที่เนี่ยอันนี้ชนสูตรเดียวเบาๆนะจับชนสองฝั่งแล้วนี่ชน นี่ชน นี่ชนนี่ชนนะครับ จับชนสองฝั่งนะมีโอกาสเปอร์เซ็นต์เยอะนะครับ เน้นแค่นี้097 497แล้วก็498 3ชุดเน้นนะ3ชุดเน้น นะครับตามนี้เลย แล้วก็ มีอะไรมั่งไม่น่ามีเนาะ110กับ9เม็ดเดียวดับ ตามสูตรนะดับตามสูตรให้หมดเลยแล้วก็หน่วยก็ดับ3ไปอีกตัวหนึ่งนะ หน่วยก็ดับ3ไม่มี3นะถ้า3ส่งไปในกลุ่มแล้วนะดับสูตรไหนนะ พอปริ้นไม่ได้กระดาษหมด นะครับเพราะว่ากระดาษ สั่งมา2ม้วนทีละ2ม้วนม้วนละ20แผ่นได้40ก็2งวดก็หมดแล้ว สูตรบนสูตรล่างบนล่าง3ตัว2ตัวนะ พยายามลบยอดเลยนะครับผมเพราะว่า มันกินกระดาษเหมือนกัน <laughs> ซื้อหลายรอบแล้วเนาะบางทีเยอะไงถ้าเกิดสูตรมาให้ดูนี่มันจะเยอะเนาะ โอเคตามนี้นะครับ 09 091 094 097 นี่เบาๆ490 491 497 498นะครับ2ตัวก็เน้นนี่แหละครับนี่97กับ98นะ2ตัวนะ ไม่ได้บอกไป วิ่ง7ตัวชนนะชนเม็ดเดียวแล้วเน้นที่10หน่วยได้นะเน้นตามสูตรเราอ่ะ10หน่วยนะเด่น10หน่วย นะครับ โอเคนะวันนี้ขอให้โชคดีนะขอให้ชนะสัญจรนะขอให้ชนะสัญจรกันทุกคนนะครับผมวันนี้หวยสัญจรเนี่ย น่ากลัวจะออกเลขไปรษณีย์เลขผู้ว่า เลขทะเบียนรถอายุอะไรเงี้ย นะครับเลขเบอร์โทรอะไรเงี้ยไงแต่เราเล่นตามสูตรเราเรามีที่มาที่ไปเนาะแล้วเราก็ไม่ไปลอกเลียนแบบใครนะครับ เรามีของเราหมดสูตรนะ ผมนี่คือชัวร์ 100% นะครับไม่ไปลอกไป ดูคนนู้นมาดูคนนี้มาทำนี่เราคิดเอาครับ เราคิดเอานะเรามีหัวสมองเราเป็นอาจารย์เราก็ไปจะลอกเขาก็ไปอายเขาเนาะ อายตัวเองนะครับผม เราสูตรไหนคิดดีๆมาก็มาเสนอแนะมาให้ชมกันนะดูมาให้ดูกัน นะครับผมตามนี้เลยขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับเฮงๆรวยๆนะครับผมสวัสดีครับ